ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมแนะนำเทคนิคการ จัดวางกล้าพันธุ์ไผ่ที่เรา เอามาลงถุงดำแล้วนะครับ จะได้เจริญเติบโต งอกงามจะได้เอาไปปลูกได้พันธุ์ไผ่ที่มีคุณภาพ จะเห็นว่า พันธุ์ไผ่ของผมตัวนี้ก็ เก้าดาวสองสามตัวนะครับทั้งเก้าดาวหนามน้อยเก้าดาว สองสี แล้วมีเก้าดาวแสงจันทร์ เก้าดาวโคลัมเบีย ก็วางวางรวมกันอยู่ครับเดี๋ยวก็จะคัดแยกอีกทีหนึ่งแต่ผมมาวันนี้ก็มาพูดถึงว่าการวางกล้าพันธุ์ไผ่ให้โตไว โตดีครับบางคนไปขยายพันธุ์ไผ่กล้าดาวแล้วปรากฏว่า มีปัญหากันเยอะครับผมก็ว่าโอ้โตช้าเหลือเกิน แต่ผมมีเทคนิคอีกเรื่องนึงครับผมลองมาหลาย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 อย่างแล้วครับ ผมเคยเอา กล้าพันธุ์ไผ่เก้าดาวที่จากการแยกเง่านะครับ แยกเง่าแยกรากเง่าเล็กๆนะครับ มาวาง ไว้ตามโรงแสลนต่างๆปรากฏว่า สู้วางใต้ร่ม เงาของ ต้นจามจุรีไม่ได้ครับต้นจามจุรีหรือบางคนก็เรียกไม้ จำฉาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ตามข้อมูลนะครับ อาจจะถูกผิดก็ว่าอีกทีหนึ่ง เห็นว่า แป๊บเดียวครับไม่นานครับ กล้าพันธุ์ไผ่ของท่าน โดยเฉพาะเก้าดาวหรือหรือตัวอื่นๆนะครับ จะเห็นว่าใบ ใบชำฉาจะร่วงลงมาเป็นอาหารชั้นยอดของ กล้าพันธุ์ไผ่ครับ ผมวาง แก้ ต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวครับเอาไปขายได้ เป็นหมื่นเป็นพันแล้วครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับในการเราเราเราไม่ต้องสิ้นเปลืองเรื่อง เรื่องจัดสร้างโรงอะไรมากแต่จะมีปัญหาอาจจะมี กิ่งแง่งกิ่งไรร่วงใส่บ้างก็ ก็เก็บอีกทีนะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย แต่ว่าจุดเด่นมันก็คือว่ากล้าพันธุ์ไผ่เรา จะเจริญเติบโตได้ดี รากเดินดี เผลอแป๊บเดียวก็เอาไปขายเอาไปจำหน่ายหรือเอาไป แจกต่อหรือปลูกเองก็ได้ครับ ก็แนะนำนะครับถ้ามีพันธุ์ไม้หรือโดยเฉพาะพันธุ์ไผ่ของเราเนี่ยครับ ไม่ต้องไปสร้างโรงแสลมโรงเรือนนะครับ ติดใต้ต้น ชำฉานี่ครับใส่สปริงเกอร์หรือรดน้ำก็ได้ครับผม รดน้ำด้วยสายยางอะไรก็ได้ ผมโตโตโตไว้ครับโตไม่ทันขายเลยครับ เพราะผมมีอยู่หลาย หลายต้นนะครับไม้ไม้ชำฉาเนี่ยครับ ผมวางไว้ เอากล้าพันธุ์ไปวางนี่ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายเรื่องโรงแสลมทั้งโครง โครงอาคารอาจจะใช้ไม้หรือใช้โครงเหล็กก็แล้วแต่หลายหลายๆท่านนะครับ แต่สิ่งที่ผมแนะนำก็นี่เนี่ยครับ มีแสงรำไร ให้น้ำบ้างบางทีก็วางตั้งไว้นาน มันชุ่มชื้นนะครับ ใต้ต้นจำฉานี่ครับ ถ้าท่านลองพิสูจน์ดูครับ หรือท่านบางคนก็อาจจะลองทำไปแล้วครับ ก็เอามาคุยมา คอมเมนต์กันครับ ว่าได้ผลดียังไงครับ ไอ้นี่สิ่งเคล็ดลับน้อยๆครับ มาบอกเล่ากันฟังบางคนก็ไม่รู้นะครับ ไผ่ไม่จำเป็นต้องอยู่โรงเรือนเสมอไปนะครับ มีน้ำมีอาหาร โดยเฉพาะมีดินนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยครับ จะเห็นว่าดินของผมเนี่ย สังเกตไหมครับ มีใบชำฉาร่วงมาเต็มเลยครับ บางทีต้นที่โทรมๆผมมาวางเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้ก็ดาว แสงจันทร์นะครับ วางแป๊บเดียวก็ ไปแล้วครับ ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลยครับ ให้น้ำนิดหน่อยก็ เจริญงอกงามนี่ผมเอาไปขายตั้งเยอะแล้วครับ ขายแล้วก็ ตรงไหนเกะกะที่วางไว้ไม่งามก็เอามาวางไว้ต้น จำฉานะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เคล็ดลับน้อยๆจากผมครับ Bundit ทองศรีครับ เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์หกเก้าหนึ่งห้าศูนย์เก้านะครับ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องครับ มาถ่ายทอดสู่กันฟังสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม